แล้วถ้าวันอยู่เดียวเท่าไหร่
อ๋อถ้าสว่านเดี่ยวๆจะอยู่ที่ 1,890 บาท อันเนี้ยที่มันคุ้มคือมันได้แบต4แอมป์ก้อนใหญ่ 2 ก้อน ถ้าซื้อเครื่องเจียร์เดี่ยวๆจะได้ 5 แอมป์1ก้อน แต่ว่าถ้าเอาสว่านก็จะได้เป็นแบตก้อนเล็ก 2 แอมป์2ก้อน เอาแบบไหนดีครับ
เนี่ยครับ
อ่ะตัวนี้เนาะ เดี๋ยวผมเปิดบิลให้สักครู่หนึ่ง โอเค ในกล่องจะมีคู่มือใบรับประกันอยู่นี่นะครับ ได้รับไปแล้วก็สแกนลงทะเบียนรับประกันด้วยนะครับ ก็แบตเตอรี่ก้อนใหญ่ 4 แอมป์2ก้อน มีใบตัดใบขัดใบเจีย แล้วก็ดอกเจาะอเนกประสงค์หัวไขควงต่างๆนะครับ มีให้ นี้มาเช็คตัวเครื่องตัวแบตกัน เป็น 65 นิวตัน brushless motor จับดอกได้สูงสุด 10 มิล ตัวคลัตช์ทำงานปกตินะครับ จับเกียร์ 1 เกียร์ 2 ได้ปกติ ไปเครื่องเจียร์ เครื่องเจียร์จะมี 3 โหมดนะครับ เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 นะครับ ก็ตัวนี้ brushless motor เช่นเดียวกันนะครับ
อยู่แล้วไม่ได้เอาไปทำอะไรกินจังหลินเจีย
และนี่คือซื้อไปทำอะไรกันครับ
เลยตั้งไปทำบ้าน
อ๋อถ้าทำบ้านได้ใช้ครับ เครื่องมือพวกนี้เป็นพื้นฐานแหละ อันนี้งานตัดงานขัดเนาะ อันนี้จะเป็นงานไข ถ้าซื้อชุดนี้มันประหยัดกว่าซื้อแยกหลายร้อยบาทอยู่
ถ้ามีปัญหาเข้ามาซ่อมได้ที่นี่
มาได้เลยครับ ก็ในส่วนของรับประกันนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยเรารับประกันให้ 1 ปี แบตกับที่ชาร์จเรารับประกันให้ 6 เดือนนะครับ ถ้า 7 วันแรกมีปัญหาผมเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลย แล้วก็หลังหมดประกันก็ยังสามารถส่งซ่อมได้ ไม่คิดค่าแรง ไม่คิดค่าส่ง คิดแค่ค่าอะไหล่ตามจริงเท่านั้นหลังหมดประกัน
เดี๋ยวขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบพระคุณครับ เดินทางปลอดภัยครับ สวัสดีครับ